ท้ายชุดคอสเพลย์
ไปเลย
ซากุระปะซากุระผิดค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ มา
มาโดกะเหรอ
ถูกต้องเย้ ไป มองหน้ากูแล้วพี่อะไร
ไม่รู้ค่ะ
ไปแล้วตัวอะไรอ่ะแฮร์รี่พอตเตอร์
นี่
แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
มึงตอบไปเมื่อกี้ควาย ไป
ใครจะมาตอบได้เนี่ย
อีเลน่า
ไอ้ถูกถูก
ซากุระ
อ่าถูกต้อง ไป
โตเกียวเหมียวเหมียวปะ
ไม่ใช่ผิดค่ะ ไป ไม่ใช่ไม่มีอะไรในหัวไม่ต้องทำเป็นคิด
ชิซุกะ
ไป
อืมโนบิตะ
อาอามุถูกต้องค่ะ ง่าย
อะไรอ่ะมาจากไออามูใช่ไหมแต่ไม่ใช่อามูใครวะซากุระปะ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอเคยตัดเนี่ย
คอยคอน
ขอบคุณค่ะ
อุณหอู
เจ๊ถูกต้องค่ะ
โอ้โห แต่ละตัวให้กูเนาะ ไม่รู้ค่ะ
ระฆังดังเพราะ
เพราะคนดี
อันนี้มันขี่ไม้กวาดนะกูกูกาก้า
รู้แค่มันของจีบีป่ะ กิกิเหรอ
ผิดค่ะเฉลยก็คือ
โอ้โหพี่โกงชนก็จะไม่ได้ง่ายอย่างนั้นพี่โกงคนสวยบนเวทีคนสวยลงมา